พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ 3 การนำชนทุกชาติมาเป็นสาวก โดยให้พวกเขารับบัพติศมาเข้าสู่พระนามแห่งพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ วันเสาร์เลขโรมัน 3 สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกท่านไว้ ดูเถิดเราจะสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายทุกๆวัน จนถึงช่วงสำเร็จสุดยอดของยุคนี้ มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 20 อาราบิก 1 การสอนผู้เชื่อให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้บัญชาไว้นั้น มีเพื่อนำชนทุกชาติมาเป็นสาวก อาราบิก 2 กษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ทรงเป็นอิมมานูเอล พระเจ้าอยู่กับเรา อาราบิก 3 ดังนั้นไม่ว่าเราจะชุมนุมกันที่ไหนๆ เข้าสู่พระนามของพระองค์ พระองค์ก็จะทรงอยู่ท่ามกลางเราที่นั่น อาราบิก 4 เมื่อเป็นเช่นนี้ พระองค์ย่อมไม่อาจไปจากผู้เชื่อของพระองค์ได้ และจะไม่ไปจากพวกเขาด้วย อาราบิก 5 มัทธิวพิสูจน์ว่าในฐานะอิมมานูเอล องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ ผู้ทรงอยู่กับพลพ่ายของพระองค์ตลอดไป จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา อาราบิก 6 ช่วงสำเร็จสุดยอดของยุคนี้คือช่วงสุดปลายของยุคนี้ อันเป็นเวลาแห่งพารุเซีย หรือการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า วงเล็บ 1 คำว่าสำเร็จสุดยอดหมายความว่ามีขั้นตอนที่จะนำไปสู่ความครบถ้วน หรือการสำเร็จเป็นจริง วงเล็บ 2 ช่วงสำเร็จสุดยอดของยุคนี้ในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 20 บ่งชี้ถึงช่วงสุดปลายของยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งก็คือยุคคริสตจักร วงเล็บ 3 ช่วงสำเร็จสุดยอดของยุคนี้จะเป็น 3 ปีครึ่งแห่งภัยพิบัติใหญ่ วงเล็บ 4 ช่วงสุดปลายที่กล่าวไว้ในมัทธิวบทที่ 24 ข้อ 6 คือช่วงสำเร็จสุดยอดของยุคนี้ ซึ่งก็คือ 3 ปีครึ่ง ในวงเล็บครึ่งหลังของสัปดาห์ที่ 70 แห่งภัยพิบัติใหญ่ วงเล็บ 5 ช่วงสำเร็จสุดยอดของยุคนี้ไม่ใช่ช่วงสุดปลายของโลก แต่เป็นการสำเร็จครบถ้วนของยุคคริสตจักร ซึ่งก็คือยุคพระคุณ ยุคนี้ใกล้จะสำเร็จครบถ้วนแล้ว วงเล็บ 6 องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาว่าในการเป็นขึ้นของพระองค์ พระองค์จะทรงอยู่กับเราทุกๆวัน พร้อมด้วยอำนาจทั้งสิ้นจนกว่าจะถึงช่วงสำเร็จสุดยอดของยุคนี้ ซึ่งก็คือจนกว่าจะถึงช่วงสุดปลายของยุคนี้ สัปดาห์ที่ 3 วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 20 สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกท่านไว้ ดูเถิดเราจะสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายทุกๆวันจนถึงช่วงสำเร็จสุดยอดของยุคนี้ มัทธิวบทที่1ข้อ23 ดูเถิดหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และจะคลอดบุตรชายและคนทั้งหลายจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าอยู่กับเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสั่งเหล่าสาวกให้บัพติศมาผู้คนเข้าสู่พระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณ การสอนผู้เชื่อให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้บัญชาไว้นั้นมีเพื่อนำชนทุกชาติมาเป็นสาวก กษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ทรงเป็นอิมมานูเอลพระเจ้าอยู่กับเรา ในที่นี้พระองค์ทรงสัญญาว่าในการเป็นขึ้นพระองค์พร้อมด้วยอำนาจทั้งสิ้นจะทรงอยู่กับเราทุกๆวัน จนกว่าจะถึงช่วงที่จะสิ้นยุคนี้ซึ่งก็คือจนกว่าจะถึงช่วงสุดปลายของยุคนี้ ดังนั้นไม่ว่าเราจะชุมนุมกันที่ไหนๆเข้าสู่พระนามของพระองค์พระองค์ก็จะทรงอยู่ท่ามกลางเราที่นั่น ในกิตติคุณ4เล่มมีเพียงมาระโกและลูกาที่บันทึกถึงการเสด็จสู่สวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า โยฮันเป็นพยานว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะที่เป็นพระบุตรของพระเจ้ากระทั่งเป็นพระเจ้านั้นคือชีวิตสำหรับผู้เชื่อทั้งหลายของพระองค์เมื่อเป็นเช่นนี้พระองค์ย่อมไม่อาจไปจากพวกเขาได้และจะไม่ไปจากพวกเขาด้วย มัทธิวพิสูจน์ว่าในฐานะอิมมานูเอลพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ผู้ทรงอยู่กับพลพ่ายของพระองค์ตลอดไปจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ดังนั้นทั้งโยฮันและมัทธิวจึงไม่ได้เอ่ยถึงการเสด็จสู่สวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เลือกอ่านข่าวสาร ในฐานะกษัตริย์ที่อยู่ในอาณาจักรพร้อมด้วยพลพ่ายแห่งอาณาจักรองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่กับเราทุกๆวันจนกว่าจะถึงช่วงที่จะสำเร็จสุดยอดของยุคนี้ วันนี้ก็รวมอยู่ในทุกๆวันที่ว่านั้นด้วยองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่กับเราในวันนี้และพระองค์จะทรงอยู่กับเราในวันพรุ่งนี้ด้วย ไม่มีวันไหนที่เป็นข้อยกเว้นเลยพระองค์จะทรงอยู่กับเราจนถึงช่วงสำเร็จสุดยอดของยุคนี้ซึ่งชี้ถึงช่วงสุดปลายของยุคนี้อันเป็นเวลาแห่งพารุเซียหรือการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ช่วงสำเร็จสุดยอดของยุคนี้หรือช่วงสุดปลายของยุคนี้ก็คือช่วงที่เกิดภัยพิบัติใหญ่นั่นเอง เราย่อมไม่ต้องการอยู่บนโลกนี้ในช่วงเวลานั้นแต่เราอยากที่จะถูกรับเข้าสู่พารุเซียขององค์พระผู้เป็นเจ้าเข้าสู่การสถิตอยู่ของพระองค์นี่เป็นเรื่องของอาณาจักร อาณาจักรนั้นดำรงอยู่ในการเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้าพร้อมด้วยความชอบธรรมของพระองค์ และเรายังมีอำนาจการมอบหมายและฐานะที่จะต้องนำชนทุกชาติมาเป็นสาวก เช่นนี้อาณาจักรจึงจะแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆการปฏิบัติจำเป็นต้องมีประสบการณ์ต่อบทเรียนแห่งชีวิต เราสามารถใช้ของประทานมารวบรวมตระเตรียมและก่อกำเนิดวัสดุสำหรับการก่อสร้างได้ แต่เราต้องมีการปฏิบัติเพื่อที่จะมาก่อสร้างผู้คนเข้าสู่คริสตจักร ในหนังสือกิจการคริสตจักรเริ่มต้นขึ้นผ่านของประทาน แต่ในช่วงเวลาของ1และ2ติโมเธียว การบริหารปกครองและการก่อสร้างคริสตจักรจำเป็นต้องมีการเรียนรู้บทเรียน ดังนั้นเปาโลจึงกำชับติโมเธียวว่า แต่หากข้าพเจ้าจะล่าช้าไป ท่านก็ยังคงได้รู้ว่าควรจะประพฤติอย่างไรในบ้านของพระเจ้า การบริหารปกครองคริสตจักรไม่ใช่เรื่องของของประทานทางภายนอก แต่เป็นเรื่องของการปฏิบัติ เปาโลมักจะกล่าวถึงการเรียนรู้ การสอน การฝึกฝน และการฝึกอบรมในหนังสือจดหมายทั้งสองฉบับที่เขียนให้แก่ติโมเธียว เรื่องเหล่านี้ไม่ได้มาโดยของประทาน แต่โดยบทเรียนที่เรียนรู้ผ่านการจ่ายราคา เราควรเรียนรู้แยกแยะภาชนะแต่ละประเภทที่แตกต่างกัน และเรียนรู้ที่จะรู้จักผู้คน เรื่องเหล่านี้จำเป็นต้องจ่ายราคา การปฏิบัติคือการช่วยเหลือผู้คนตามบทเรียนที่เราได้เรียนรู้มา ของประทานนั้นมีประโยชน์น้อยมากในการก่อสร้างคริสตจักร หนทางในการก่อสร้างคริสตจักรขึ้นอยู่กับการจ่ายราคาของเรา และการเรียนรู้บทเรียนแห่งชีวิตที่นำพระเจ้ามากระทำเข้าสู่เรา องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงทำให้การเสด็จกลับมาของพระองค์ล่าช้าออกไป หรือเสด็จกลับมาเร็วขึ้นนั้น ขึ้นอยู่ว่าคริสตจักรถูกก่อสร้างแล้วหรือยังโดยสิ้นเชิง ทุกวันนี้นักประกาศกิตติคุณและนักฟื้นฟูมากมาย มีชื่อเสียงผ่านการจัดประกาศกิตติคุณและการประชุมฟื้นฟู แต่มีน้อยคนที่เรียนรู้บทเรียนแห่งชีวิต ถ้าผู้นำในศาสนาคริสต์ไม่มีการเรียนรู้ฝ่ายวิญญาณมากพอ แล้วเราจะคาดหวังอะไรได้จากคนที่ไปคริสตจักรธรรมดาทั่วไป ในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรมีน้อยคนที่พูดถึงการก่อสร้างคริสตจักร อย่างไรก็ดี เราควรมองเห็นว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจำเป็นต้องมีการก่อสร้างคริสตจักรในวันนี้